แอนซึ้งใจชาคริตดูแลใส่ใจทุกอย่าง เรียกได้ว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักมากๆ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร ก็ยังจับมือกันผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ สำหรับคู่ของชาคริตแย้มนามและแอนภัทธิรา ที่ตอนนี้ส่วนใหญ่ทั้งคู่ ใช้ชีวิตในรูปแบบของวิถีเกษตรกร อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี เพื่อดูแลอาณาจักรสวนผลไม้ ที่ผลผลิตอลังการงานสร้างมากๆ และเมื่อมีเวลาว่างชาคริตแอนก็ขอพาลูกชายน้องโพไปท่องโลกกว้างกับทริปทะเลอันดามัน ต้องบอกว่าทริปนี้ดูเฮฮาสุดๆ เพราะมีก๊วนเพื่อนสนิทอย่างเกลือกิติและคริสโตเฟอร์มาร่วมแจมเพิ่มสีสัน และหนูน้อยก็ได้เล่นกันอย่างครื้นเครงอีกด้วย นอกจากจะมีภาพ group shot สนุกสนานแล้ว ทริปนี้ยังได้เห็นภาพสวีทของพ่อแม่อีกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือทริปนี้หวานจริง เป็นภาพที่ชาคริตดูแลภรรยาสุดที่รักดีมากๆ ทั้งประคองและใส่ตีนกบให้อย่างทนุถนอม เพราะภรรยาว่ายน้ำไม่เป็น ซึ่งภาพนี้น่ารักมากๆเลยทีเดียว แม่แอนได้เขียนแคปชั่นขอบคุณสามีสุดที่รัก ที่ดูแลอย่างดี เอ็นดูพ่อดูแลแม่ทุกอย่าง อยากไปทะเลอีกแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ